สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ นอกจากช่องรายการ IT มีสาระจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวแจกเงินต่างๆ ของทางภาครัฐแล้วนะครับ ภายในช่องยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับโปรโมชั่นมือถือ รับมือถือฟรีเน็ตฟรีและโปรโมชั่นซื้อมือถือราคาถูกจากทุกค่ายเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอโปรโมชั่นรับมือถือฟรี เป็นยี่ห้อ Samsung Galaxy A22 5G รุ่นนี้รองรับ ระบบที่เป็น 5G นะครับ รอม 128 จิก แรม 8 จิก ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A22 5G นั้น จากราคาปกติ 8,299 บาท ท่านเพียงแต่ทำตามข้อมูลในคลิป ก็ไม่ต้องเสียค่าเครื่องแม้แต่บาทเดียวนะครับ ในส่วนของรายละเอียดสเปคเครื่อง Samsung Galaxy A22 5G หน้าจอขนาด 6.6 นิ้วนะครับ เป็นจอ IPS LCD 24 บิตนะครับ ขนาด 1080 คูณ 2,408 ล้านพิกเซลนะครับผม CPU เป็น MediaTek Dimensity 700 เป็นแบบ Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz หน่วยความจำตัวนี้ความจุมากถึง 128 จิก แรม 8 จิก เล่นเกมได้ลื่นไหลมากครับ หรือจะนำไปถ่ายรูป ถ่ายภาพนะครับ กล้องหลังความละเอียด 48 ล้าน บวก 5 ล้าน บวก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับ One UI 3.1 นะครับผมกับ Android 11 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์นะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมของสเปค Samsung Galaxy A22 5G ที่รับฟรีกันในวันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นที่ผมนำมากล่าวนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นการรับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A22 5G ของทางด้านระบบเครือข่าย Dtac ซึ่ง Dtac มีโปรโมชั่นหลากหลาย หลาย ๆ ท่านนะครับบอกว่าอยากได้ของค่ายอื่น อันนี้เดี๋ยวผมจัดหาให้แล้วกันนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับ โอเคครับ สีที่1นะครับจะเป็นสีเทานะครับ ให้กดเลือกตรงนี้นะครับ ผมสีเทานะครับ1นะครับ2กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ3มันจะออกเป็นสีเขียวๆนิดนึงสีเขียวมิ้นท์อะไรแบบนั้นนะครับผมก็จะมีอยู่3สีให้เลือกนะครับผมในส่วนของ เจ้าตัวรายละเอียดนะครับ Samsung Galaxy A22 5G ในวันนี้นะครับผม รายละเอียดนะครับก็แบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเลื่อนหน้าจอนิดนึงนะครับรายละเอียดการรับเครื่องฟรี สำหรับรายละเอียดการรับเครื่องฟรีนะครับตามนี้เลยครับผมตามนี้นะครับ Samsung Galaxy A22 5G เป็นโปรโมชั่นการสั่งซื้อนะครับ รุ่น รอม 128 จิก แรม 8 จิกนะครับ เนี่ยนะครับผมราคาพิเศษสำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์หลังย้ายค่ายสำเร็จ ก็เข้ามาสั่งซื้อได้หรือรับเครื่องฟรีกันได้เลยนะครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับเป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้า ที่ย้ายค่ายนะครับระบบออนไลน์มาใช้ระบบเครือข่าย Dtac ซึ่งวิธีการย้ายค่ายออนไลน์เดี๋ยวผมก็จะบอกหรืออธิบายให้ละเอียดกันด้วยนะครับว่าทำกันอย่างไรถึงรับเครื่องฟรี สำหรับการรับเครื่องฟรีนั้นนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับผมขอย้ำก่อนนะครับว่าเครื่องไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวรับฟรีไปเลยครับผมแต่ทาง Dtac ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าให้ท่านชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าเพียง 2,000 บาทเท่านั้นก็รับฟรีไปเลยหลังจากย้ายค่ายสำเร็จ ซึ่งลูกค้าจะต้องสมัครแพ็กเกจรายเดือนที่มีมูลค่า 1,099 บาทต่อเดือนโดย ค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าที่ท่านจ่ายไป 2,000 บาทไม่ใช่ค่าเครื่องนะครับเป็นค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าซึ่ง Dtac จะนำไปหักเป็นส่วนลดค่ารายเดือนออกเดือนละ200 บาทนาน 10 เดือนนะครับผมก็คือว่าโปรนี้นะครับก็คือ1099ถูกต้องไหมครับลบออกเดือนละ200 บาทก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งท่านก็จ่ายประมาณ99นะครับ10 899 ต่อเดือนนะครับผมแค่นี้เองครับโดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องซึ่งตรงนี้ค่าเครื่องก็ 8,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมสุดคุ้มกันเลยนะครับ ในส่วนของวิธีการย้ายค่ายออนไลน์นะครับผมหลังจากที่ท่านนะครับเข้ามาสู่เว็บไซต์นี้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะแต่ผมจะอธิบายในส่วนของวิธีการย้ายค่ายออนไลน์ก่อนนะครับหลังจากที่ท่านนะครับกดเข้ามา ตรงหน้าเว็บนี้แล้วท่านจะเห็นนะครับตรงคำว่าดำเนินการต่อเห็นไหมครับตรงกลางจอก็กดไปได้เลยนะครับผมเลือกสีก่อนนะครับชอบสีอะไรสีเทาสีชมพูสีเขียวมิ้นท์อะไรแบบนี้ก็กดไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับ รอสักครู่นะครับหลังจากกดดำเนินการต่อ พอทุกท่านนะครับกดดำเนินการต่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอติ๊กก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะ ไม่ขึ้นนะครับขออนุญาตนะครับผม โอเคนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับโอเคน่าจะขึ้นแล้วล่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับขอทำปากกานิดนึงครับหลังจากที่กด ดำเนินการต่อแล้วระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมานะครับเป็นแบบนี้ซึ่งตรงนี้นะครับสังเกตดูมันจะมีตัวเลือกอยู่3ราคาเห็นไหมครับมี0บาทนะครับ 2,790 บาท 2,790 บาท ให้ท่านเลือกนะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่0บาทนะครับ แบบนี้นะครับผมตามที่ผมได้อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าค่าเครื่องไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวสุดคุ้มกันเลยนะครับ จาก 8,299 บาทนะครับ ไม่ต้องเสียค่าเครื่องแม้แต่บาทเดียวเพียงแต่ท่านชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,000 บาท รับเครื่องไปได้เลยครับผม หลังจากที่ ทำการกดเลือกราคา0บาทแล้วนะครับ ท่านจะเห็นบนหน้าจอนะครับว่ามันจะมีแพ็กเกจแบบนี้ให้ท่านกดเลือกแพ็กเกจตรงสีเหลืองของผมก่อนตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ กดเลือกแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้นะครับ 1,099 บาทต่อเดือน แต่เวลาจ่ายจริงตอนสิ้นเดือนนะครับ จะจ่ายเพียงแค่ เมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ 1,099 ถูกต้องไหมครับผมลบออก200นะครับลบเดือนละ200ก็99นะครับ8ท่านจะจ่ายจริงเพียงแค่899 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อเดือน ก็ได้เน็ตนะครับ Unlimited นะครับผมใช้ได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผม โทรทุกเครือข่ายได้200 นาทีนะครับ แถมยังเล่น รับเลือกโบนัสตามไลฟ์สไตล์รับซิมอินเทอร์เน็ตฟรี 50 จิกอีก 1 ซิมด้วยนะครับผมโอเคครับ หลังจากกดเลือกนะครับ ตรงคำว่าแพ็กเกจแล้วก็ให้เลื่อนลงมาสักนิดนึงนะครับ มันจะมีนะครับที่ เขียนว่าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมทำกรอบให้จะได้เข้าใจ เขียนว่าข้าพเจ้าได้อ่านข้อยินยอม ผูกพันและปฏิบัติตามเงื่อนไขก็กด ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกให้มันเป็น ลูกศรสีฟ้านะครับ ติ๊กถูกก็คือแบบนี้เนาะตรงลูกศรสีฟ้ากรอบสีแดงของผมเนี่ยก็กดไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เลื่อนนะครับ ลงมาหน้าจอด้านล่างเลยนะครับ ผมหน้าจอด้านล่างเลย มันจะมีนะครับตรงเมนูนะครับ ที่เขียนว่าดำเนินการต่อนะครับ ผมตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เขาก็จะสรุปว่า ให้ชำระค่าบริการล่วงหน้า 2,000 เอาไปหักส่วนลดค่ารายเดือน และบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มก็เท่ากับว่า วันที่ท่านชำระเงิน ครั้งแรกคือค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,140 บาท เอาไว้ตัดค่าโปรหรือหักค่าโปรทุกเดือนทุกเดือน กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับผมโอเคครับ ผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับโอเค กดคำว่าดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับรอสักครู่โอเคครับขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงต้องมีอะไรติ๊กไหมโอเคนะครับไม่มีละ ได้ครับได้เลย หลังจากกดคำว่าดำเนินการต่อทุกท่านนะครับ จะเห็น บนหน้าจอนะครับว่า เขาได้สรุปข้อมูลไว้แล้วเนาะหน้าจอนี้นะครับ ผมจะให้ดูทีละอันตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับผม Samsung Galaxy A22 5G รอม 128 แรม 8 จิกนะครับจำนวน 1 ชิ้น ราคาครับมาดูเลย ตรงนี้ครับ ราคา0 บาทเห็นไหมครับผม ท่านไม่ต้องเสียค่าเครื่องนะครับ แต่ตามข้อกำหนดเขาได้แจ้งไว้แล้วใช่ไหมครับว่า ให้ท่านเสียค่าบริการรายเดือนล่วงหน้านะครับผมก็คือค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,000 นำไปหักลด เดือนละ 200 นาน 10 เดือน ก็เท่ากับว่า ท่านไม่ต้องจ่ายเต็มนะครับต่อเดือน โปรนี้ที่ท่านสมัครไปก็ 1,099 ท่านจ่ายจริงเพียงแค่ 899 เท่านั้นนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านกดเลือกไปตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าถัดไปเห็นไหมครับผมตรงนี้นะครับ ถัดไปครับกดได้เลยนะครับผมหลังจากดูรายละเอียดตรงนี้แล้วโอเคนะครับ พอกดเลือกคำว่าถัดไปแล้วนะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาอีกหนึ่งหน้าจอนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงมีอะไรต้องกดติ๊กถูกอะไรไหมก่อนนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำปากกานะครับเนาะโอเคนี่ครับหลังจากกดถัดไปแล้วนะครับระบบก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเขียนว่าอะไรครับเขียนว่าข้อมูลส่วนตัวเห็นไหมครับผมข้อมูลส่วนตัวคืออะไรข้อมูลส่วนตัวก็คือให้ใส่ชื่อของท่านคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดอีเมลมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมหรือจะใส่เข้าไปก็ได้เบอร์ติดต่อตรงเบอร์ติดต่อเนี่ยผมขอบอกก่อนนะครับว่าโปรนี้เป็นโปรย้ายค่ายออนไลน์หมายความว่าท่านนะครับสามารถนำซิมเก่าเบอร์เดิมที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นของ Ais หรือ True Move มาทำการย้ายค่ายออนไลน์ก็คือเอาเบอร์นั้นแหละกรอกเข้าไปวิธีการย้ายค่ายออนไลน์ก็คือว่า เขาจะให้ท่านนะครับทำการย้ายค่ายจากเครือข่ายอื่นมาใช้ระบบ Dtac เป็นรายเดือนซึ่งถ้าใครมีซิมเติมเงินของ True หรือ Ais อยู่แล้วก็สามารถนำมาย้ายค่ายได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่มีซิมระบบรายเดือน True หรือ Ais อยู่ก็ให้ไปชำระรายเดือนก่อนแล้วก็มาทำตามขั้นตอนที่ผมบอกในนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากใส่เบอร์ติดต่อแล้วก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวท่านเข้าไปนะครับและให้เลือกนะครับผมคลิกปุ่มอัปโหลดหรือเลือกรูปบัตรประชาชนก็ให้ท่านถ่ายรูปบัตรประชาชนหรือกดปุ่มอัปโหลดหลังจากนั้นมันจะมีเมนูถ่ายบัตรนะครับก็ถ่ายลงไปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปและนะครับเขาบอกว่า ให้ ถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับบัตรประจำตัวประชาชนแบบตัวอย่างนะครับแบบนี้นะครับผมที่ผมวงให้เนี่ยเนาะ ถ่ายแบบนี้นะครับแล้วก็ กดคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับผมก็จะมีเมนูกล้องขึ้นมาแล้วก็ให้ท่านเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ถือไว้แบบนี้หลังจากนั้นก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับผมพอกดอัปโหลดแล้วนะครับท่านจะเห็นเมนูคำว่าถัดไปนะครับตรงนี้เห็นไหมครับผมตรงนี้นะครับก็กดคำว่าถัดไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับระบบก็จะพาท่านไปอีกหนึ่งหน้าจอซึ่งอีกหนึ่งหน้าจอผมเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้กรอกชื่อไม่ได้กรอกนามสกุลจริงๆของผมลงไปนะ แต่ว่าผมอธิบายได้ก็คือเขาจะให้ท่านนะครับเข้าไปทำการยืนยัน ในส่วนของการ การ เขาเรียกว่ายืนยันชื่อนามสกุลเบอร์มือถือที่จะมาย้ายค่าย แล้วก็ รหัสไปรษณีย์อะไรแบบนั้นนะครับ ต่างๆ นานาเลยท่านก็กรอกให้ครบถ้วน อย่าลืมนะครับ เบอร์อะไรก็ได้ที่เป็นของเครือข่ายอื่นที่ไม่ใช่ Dtac นำมาย้ายค่ายได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอท่านกรอกรายละเอียดครบทุกอย่างแล้ว ระบบก็จะพาท่านไปสู่หน้าจอ ที่ ให้ท่านกดยืนยันยินยอมในขั้นตอนสุดท้าย และทางระบบ Dtac ก็จะ ส่งซิมการ์ดที่เป็นระบบรายเดือนของ Dtac มาให้ที่บ้านท่าน หรือตามที่อยู่ที่ท่านกำหนด หรือแจ้งไว้กับ Dtac เขานะครับผมพอซิมการ์ดมาถึงท่านแล้ว ท่านก็ เขาเรียกว่าอะไรครับผม ก็นำซิมการ์ดนั้นไปใส่กับมือถือเครื่องอื่นไว้ก่อน หรือถ้ามีมือถือที่เป็น2ซิมก็ให้ใส่ไว้ก่อนรอได้เลยครับ พอทำการย้ายค่ายมาระบบ Dtac สำเร็จซิมของ ค่ายเก่าก็จะใช้ไม่ได้ถูกต้องไหมครับผมซิมของ Dtac ก็จะใช้ได้ให้ท่านรอข้อความ SMS นะครับ และโทรไปที่เบอร์ 02 202 8181 นะครับ โทรไปที่เบอร์ 02 202 8181 แจ้งกับทางพนักงานว่า เราได้ทำการย้ายค่ายมาใช้ระบบเครือข่าย Dtac สำเร็จแล้ว ต้องการชำระเงิน 2,140 เพื่อรับมือถือ A22 5G รอม 128 แรม 8 จิกฟรี อะไรแบบนี้เดี๋ยวทางพนักงานเขาก็จะ ตรวจสอบข้อมูลของท่านอีกสักครู่หนึ่งพอตรวจสอบแล้วทางพนักงานก็จะบอกรายละเอียดของท่านอีกครั้งหนึ่งและให้ท่านชำระเงิน ในส่วนของวิธีการชำระเงินนะครับ ให้ท่านสอบถามกับทางพนักงานได้เลยว่า วิธีการชำระเงินชำระอย่างไรแบบไหน พนักงานจะเป็นคนตอบท่านได้ดีที่สุดนะครับ ตรงข้อนี้ หลังจากที่ท่านนะครับ ชำระเงินแล้วก็ให้รอระบบขนส่ง ซึ่งไม่ว่าซิมหรือตัวเครื่องจะส่งผ่านทางขนส่งเอกชนนะครับผมท่านไม่ต้องไปรับเครื่องที่ศูนย์นะครับ รอที่บ้านหรือที่ท่านใส่ที่อยู่ให้รับ ประมาณนั้นนะครับผมอย่างเช่นที่อยู่ทำงานหรือที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับผมประมาณนี้เลย พอท่านนะครับชำระเงินกับทางพนักงานแล้วนะครับ ก็ยืนยัน confirm ตามที่ระบบแจ้งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ระบบก็จะส่งตัวเครื่อง Samsung Galaxy A22 5G มาที่บ้านท่านหรือที่อยู่ที่ทำงานของท่านนะครับผมและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ถ้าใครที่ต้องการทำการย้ายค่าย รับมือถือ Samsung Galaxy A22 5G ROM 128 RAM 8 ฟรี ก็ ทำตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าใครไม่เข้าใจก็ กดย้อนกลับไปรับชมคลิปใหม่นะครับ แล้วก็ ฟังที่ผมอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับว่าขั้นตอนที่ 1 2 3 4ทำอะไรอย่างไรนะครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆ โปรโมชั่นนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2565 นะครับผมอย่างไรแล้วถ้าเดือนหน้ามีมือถือฟรีแบบนี้อีกผมก็จะมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีให้เลือก 3 สี ตัวเครื่องไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว จ่ายแต่ค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า เป็นโปรโมชั่นย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ Dtac จ่ายล่วงหน้า 2,000 บาทนำไปหักส่วนลดค่าบริการรายเดือน โปรโมชั่นที่ต้องสมัคร 1,099 ลบ ที่ท่านจ่ายล่วงหน้าไปแล้วเดือนละ 200 เท่ากับว่าทุกเดือนท่านจะจ่ายเพียงแค่ 899 บาทเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดการย้ายค่ายออนไลน์ มารับ Samsung Galaxy A22 5G ฟรีของ โปรโมชั่น Dtac นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ